สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับผมช่อง YouTube รองบารมีหลวงปู่ทิมครับนะวันนี้ก็มีสาระดีๆของวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยชุตินทโรวัดโฆสิตารามครับนะก่อนที่เราจะเข้าไปนะครับนะก็ฝากพี่ๆเพื่อนนะครับนะทุกท่านนะครับนะฝากกดติดตามกดคำว่าทั้งหมดแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับนะพี่ๆเพื่อนๆจะไม่พลาดคลิปที่ผมทำนะครับนะสองวันนี้นะครับผมมีกิจกรรมที่แจกให้นะครับนะเป็นเหรียญรุ่นเมตตาสิทธิ์นะครับนะเป็นหลังยันนะครับนะก็จะแจกให้สำหรับคนที่กดติดตามนะครับนะวันที่ 16 เดือน 12 2564 นะครับนะแค่กดติดตามนะกดติดตามกดกันทั้งหมดแล้วกดกระดิ่งด้วย ให้ทายเลขวันที่ 16 นะครับนะ16 นะครับนะเดือน 12 2564 นะครับนะ3ตัวบนรัฐบาลนะครับนะแค่กดติดตามแล้วก็ทายเลขได้เลย ผมจะแจกให้ทั้งหมด 2 เหรียญนะครับนะสำหรับคนที่กดติดตามแล้วทายเลขถูกนะครับนะ3ตัวนะครับนะให้กดติดตามกดคำทั้งหมดแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับนะช่องทางที่2นะครับนี่คือใบทำธุรกรรมของผมนะครับนะก็คือเป็นชื่อผมนะธนาคารผมแล้วก็ Facebook ผมชื่อรองบารมีปุถินนะครับนะคนที่กดติดตามแล้วอยากจะเช่าบูชานะครับไม่ว่าจะเป็นรูปถ่ายปี 61 หลังจีวรหลังสายสิญจน์หรือต่างๆนานาได้เลยนะครับนะหรือจะเป็น 62 ก็มีนะครับนี่ครับครบชุดนะครับนะ62 หรือจะเป็น 63 ก็มีนะครับนะ63 ก็มีนี่นะครับ64 ก็มีนะครับนี่64 อยู่นี่หรือจะเป็นเหรียญคณาจารย์นะครับนะเป็นนี่ครับหลังหนุมานหลังยันหรือจะเป็น 64 ก็มีนะครับนะสำหรับคนที่อยากบูชานะครับนะแค่กดติดตามนะครับของผมเรียบร้อยแล้วก็นี่ใบทุนทำธุรกรรมของผมนะครับนะแค่ทักทายมาหาผมได้เลยนะ LONG 252749 เบอร์โทรผม 0950029547 นะครับนะนี่นะครับชื่อบัญชีผมสินค้าทุกรายการหรือวัตถุมงคลที่เช่ากับผมนะครับนะผมรับประกันแท้ตลอดชีพหรือมาตรฐานสากลวงการพระเครื่องเลยนะครับนะนี่นะครับนะช่องทางที่3นะครับนะนี่นะครับนี่คือช่องแฟนเพจผม ใครๆพี่ๆท่านใดที่ อยากรู้เรื่องราววัตถุมงคลของพ่อกวย หรือตำหนิจุดจ่ายตังต่างๆนานานะครับนะฝากไว้ด้วยนะครับนะแฟนเพจผมชื่อรองบารมีปู่ทิมนะครับนะจะขึ้นแบบนี้เลยคำว่าศึกษานะครับนะเรียนรู้วัตถุมงคลย้อนยุคหลวงพ่อกวยชุตินทโรวัดโฆสิตารามรองบารมี FC นะครับนะนี่คือ QR code ของผม หรือจะเป็นเบอร์โทรผม 0950029547 แล้วก็ ID Line ผม LONG 252749 นะครับนะทักมาได้เลย หรือกดถูกใจปุ๊บก็มีรางวัลแจกให้กิจกรรมในห้องมีแจกทุกวันนะครับนะให้เพื่อนๆแค่กดไลค์ตรงนี้นะครับ กดแล้วนะครับ แล้วก็จะคำว่าแฟนเพจจะขึ้นมาเลยนะครับนะวันนี้ก็ไปนะครับรับชมกันนะครับนะเป็นวันนี้ที่ผมจะทำให้ก็ไปดูได้เลยนะครับ ไปครับ
มาครับกลับมาพบกันเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราจะโชว์รูปถ่ายนะครับนะของรูปถ่ายหลวงพ่อกวยนะครับนะรุ่นนี้ก็จะเป็นรูปครึ่งองค์นะครับนะเป็นรูปครึ่งองค์ของปี 64นะครับนะหลวงพ่อกวยนะครับนะออกวัดโฆสิตารามนะครับนะก็จะเป็นรูปถ่ายครึ่งองค์นะครับนะรุ่นรวมใจศิษย์นะครับนะวันนี้ผมก็มาชี้จุดตำหนิให้พี่ๆเพื่อนๆอีกครั้งนะครับนะสำหรับคนที่สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ที่กำลังเข้ามาศรัทธาบารมีหลวงพ่อกวยชุตินทโรวัดโฆสิตารามครับนะวันนี้ก็เป็นเคล็ดลับดีๆให้สำหรับมาสมาชิกเก่าเริ่มใหม่นะครับที่กำลังศึกษานะครับนะวันนี้ก็เป็นรูปถ่ายง่ายๆนะครับ basic นะครับให้พี่เพื่อนๆสนใจนะครับดูนะครับตามที่ผมบอกนะครับนะนี่คือทั้งด้านหน้าทั้งด้านหลังนะครับนะข้างหลังก็จะเป็นยันอิติปิโสเตี้ยหรือยันเสริมดวงที่เรารู้จักกันดีนะครับนั่นก็จะเป็นข้างหลังก็จะเป็นแผ่นทองนะครับนะแผ่นทองแดงนะครับนะประกบหลังเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ทางวัดโฆสิตารามได้ทำเป็นรุ่นแรกที่ผมสังเกตมานะครับเป็นรุ่นแรกเลยนะครับที่มีแผ่นทองแดงอยู่ข้างหลังนะครับนะก็ให้พี่เพื่อนๆดูตำหนิตามนี้นะครับนะสำหรับคนที่มือเก่ามือใหม่หรือกำลังที่ศรัทธาบารมีหลวงพ่อนะครับนะจะได้รู้นะครับนะสิ่งที่ผมทำให้วันนี้ก็เพื่อเผยแผ่บารมีหลวงพ่อให้ผู้คนได้เล่นได้เห็นนะครับนะนี่นะครับคือรูปถ่าย ครึ่งองค์นะครับนะเป็นชื่อคำว่าหลวงพ่อกวยชุตินทโรวัดโฆสิตารามอำเภอสันจังหวัดชัยนาทนะครับนะนี่คือรูปถ่ายด้านหน้านะครับนี่ผมจะให้ดูด้านหน้านะครับนะก็จะเป็นรูปอีกรูปหนึ่งที่ทำคล้ายๆปี63นะครับนะแต่ปี63จะเป็น รูปสีนะครับนะปีนี้จะเป็นรูปขาวดำเฉยๆนะครับนะก็ถือว่าเป็นอีกมุมมองนะครับนะอีกสไตล์หนึ่งที่สำหรับที่พี่เพื่อนสมาชิกที่กำลังเก็บวัตถุมงคลของหลวงพ่อที่ย้อนยุคนะครับนะเพราะทุนที่ทันยุคหลวงพ่อก็แพงแล้วนะครับนะตอนนี้ก็ราคาขึ้นไปสูงมากเลยนะครับนะนี่คือด้านหลังก็คือยันอิติปิโสเตี้ยนะครับหรือยันเสริมดวงที่เรารู้จักกันดีนะครับนะแฝงและดีนะครับนะรุ่นนี้ก็มีประสบการณ์ทุกรุ่นนะครับนะหลวงพ่อนี่คือถือว่าขึ้นคอรัตนาบารมีหลวงพ่อถือว่าทุกคนนะครับนะท่านบอกแล้วว่านับถือกูกูจะดูแลแล้วก็ทุกอย่างให้นะครับนะคือทุกอย่างนะครับนะครูแรงแล้วกันครับนะที่ผมพูดไปเลยนะสั้นๆนะครับนะก็วันนี้ก็อยากให้ดูนะครับนะก่อนที่เราจะเข้าไปผมจะให้ดูด้านหน้าด้านหลังก่อนนะสำหรับสมาชิกให้พี่เพื่อนดูนะครับนะยันอิติปิโสข้างหลังเนี่ยจะคม เด้งเป็นตัวหนังสือแล้วก็ตัวอักขระจะคมนะครับนะเกิดจากการปั๊มนะครับนะเกิดจากการปั๊มอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูด้านหน้าก่อนนะดูด้านหน้านี่คือด้านหน้านะครับนะคงที่ผมวงไว้ให้พี่เพื่อนสังเกตเม็ดตา นะครับสังเกตเม็ดตาดีๆนะครับนะหลวงพ่อจะเป็นเม็ดตาแล้วก็มีประมาณเม็ดสีนะครับนะ6-7 สีอยู่ในเม็ดตานะครับนะ6-7 สีหรือ7-8 สีเลยนะครับนะเป็นเม็ดตาพี่ๆเพื่อนผมจะซูมให้พี่เพื่อนดูช้าๆชัดๆจะได้รู้ว่าเม็ดตาอย่างเงี้ยต้องเป็นแบบนี้นะครับนะเพราะว่า ภายภาคหน้าผมเชื่อว่าต้องมีเสริมแน่ถ้าบารมีหลวงพ่อท่านแรงรุ่นนี้นะอีกรุ่นหนึ่งนะครับนะผมเชื่อว่าแรงแน่นอนนะครับนะก็จะมีของเสริมของเก๊มาให้สำหรับสมาชิกที่กำลังศรัทธานะครับนะนี่ดูเม็ดสี สังเกตเม็ดสีตรงที่แววตรานะครับนะจะเป็นเม็ดกลมแล้วจะมีเม็ดสี สีเหลืองสีเขียวสีแดงสีต่างใช้ให้มันชัดอะพี่ชัดๆเลยผมบอกเลยจะเป็นเม็ดสีเม็ดเขียวเม็ดแดงชัดมากสำหรับจะไม่เบลอนะครับนะช่องทางที่2ให้ดูต่อที่ผมวงสีเหลืองให้แตกต่างกันสีแดงกับสีเหลืองคือผมจะให้พี่เพื่อนดูตรงคิ้วด้วยนะครับตรงคิ้วหลวงพ่อเนี่ยจะเป็นเม็ดสีเม็ดแดงและเม็ดต่างๆนานาของเม็ดสีที่ขึ้นมาตรงที่กลางหัวคิ้วแล้วก็เม็ดตานะครับนะผมก็เลยต้องทำให้เป็นกระจ่างคนละอย่างกันสีแดงให้ดูเม็ดตาสีเหลืองให้ดูตรงคิ้วด้วยนะครับนะให้ดูควบคู่ไปพร้อมกันจะได้รู้นะครับนะสิ่งที่ผมทำแล้วพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ก็ได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับนะจะได้เป็นไปพร้อมกันนะครับนะจะได้ รู้ได้เบื้องต้นนะครับนะว่าจะรู้ว่าบานนี้แท้หรือเก๊ตราบใดที่มีของเก๊มาพี่ๆเพื่อนๆจะได้สังเกตได้นะครับนะของเสริมนะครับนะง่ายๆเลยนี่นะครับนี่คือข้างใบหูของมองจากรูปถ่ายลงไปคือด้านซ้ายนะครับนะคือด้านซ้ายให้พี่เพื่อนๆสังเกตดูว่าตรงนี้จะเป็นโทนดำคือเป็นช่วงระหว่างสีผมหลวงพ่อนะครับข้างใบหูขึ้นไปจะเป็นนะครับนะสีดำโทนดำจะมีเม็ดสีวิ่งเยอะมาก6 7สี7 8สีเนี่ยนะครับนะให้สังเกตดีๆและพี่เพื่อนๆดูนะครับนะเม็ดสีตรงนี้จะเป็นเม็ดสีที่เม็ดคมจะไม่เบลอนะครับจะไม่เบลอแล้วก็ภาพนะครับนะจะเป็นตาของลายน้ำนะครับนะสังเกตลายน้ำให้พี่เพื่อนดูสังเกตที่ผมซูมทีละนิดละนิดให้พี่เพื่อนดูนะครับนะมันจะมีลายน้ำของเขาอยู่แล้วให้สังเกตดีๆนะครับนะว่าเป็นลายน้ำแบบนี้นะครับนะผมจะซูมให้เข้าไปใกล้แล้วพี่เพื่อนดูสังเกตดู mark ทุก mark ของการยิงของเครื่องปริ้นหรือเครื่องจักรของโรงงานนะครับนะจะเป็นตาแบบนี้กัน อ่ะเถิบมาอีกที่หนึ่งก็คือศีรษะหลวงพ่อแล้วกันนะครับนะให้พี่เพื่อนดูตรงที่ผมวงไว้สีเหลือง นะครับนะเขาต้องสีเหลืองตรงนี้จะเป็น ช่วงโทนบนสองศีรษะหลวงพ่อนะครับนะก็ให้สังเกตดีๆว่าจะมีเม็ดสีวิ่งอยู่เหมือนกันนะครับนะให้เป็นภาพที่ชัดและคมนะครับนะให้พี่เพื่อนสังเกตได้เลยว่ารูปถ่ายเนี่ยของหลวงพ่อเนี่ยมีเอกลักษณ์คือลายน้ำ 2คือให้เราดูว่าความคม 3ถ้ารูปไม่เบลอแท้เลยแต่ถ้ารูปที่ตรงไหนที่เราดูสังเกตดูเบลอผมให้พี่เพื่อนพิจารณาได้ว่าของเนี่ยน่าจะเดินของเสริมแล้วนะครับนะแต่ถ้าเป็นของออกจากวัดโคเนี่ยผมเชื่อว่าภาพสีคมชื่อคมมีลายเส้นซ้อนของอัตโนมัติของอยู่แล้วของรูปถ่ายหลวงพ่อนะครับนะถ้าสังเกตดีๆอ่ะเถิบมาอีกรูปหนึ่งก็คือตรงนี้ก็เป็นช่วงคอของหลวงพ่อนะครับนะก็จะเป็นเม็ดสีที่เยอะมากตรงนี้เยอะมากจริงครับจะเป็นช่วงโทนดำนะครับโทนดำก็คือจะเป็นเม็ดสี6 7สี8 7 8สีตามที่พี่เพื่อนดูได้เลยครับนะผมก็จะบอกให้คร่าวๆเฉยๆให้พี่เพื่อนได้รับรู้ว่ามันเป็นอย่างนี้นะครับนะให้พวกเปรียบเทียบแล้วผมเชื่อว่าของเสริมตรงเนี้ยผมเชื่อว่าอาจจะไม่ชัด อาจจะไม่เป็นเม็ดสีแบบที่ผมซูมให้พี่เพื่อนดูนะครับนะนะครับนี่แค่มองตาเปล่าพี่เพื่อนดูสังเกตนะครับนะจะเป็นเม็ดสีวิ่งเยอะมากนะครับนี่แล้วก็จะเป็นลายน้ำอีกลายน้ำหนึ่งเพราะให้ดูนะครับนะว่าลายน้ำของ ของรูปถ่ายหลวงพ่อกวยจะเป็นแบบนี้นะครับนะนี่คือตรงหัวไหล่ที่ผมวงเนี่ยคือเพราะเหตุผลใดผมอยากให้พี่เพื่อนดูชายหัวไหล่นะครับนะเลาะไปเรื่อยๆนะครับนะเลาะไปเรื่อยจะมีเส้นอยู่เส้นหนึ่งที่ทุกคนต้องเห็นนะครับนะจะเป็นเส้นคล้ายๆเส้นศอกขอบครับผมเขาเรียกว่าเส้นขอบนะครับนะก็ให้สังเกตนะครับนะให้ดูนะครับนะช่วงนี้จะเป็นภาพบางภาพก็จะคมเลยชัดแจ๋วเลยนะครับนะลายน้ำของหลวงพ่อนะครับนะเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับนะที่ทุกคนต้องศึกษาแล้วก็บางคนยังตอบโจทย์ไม่ได้นะครับนะว่าลายน้ำจะดูยังไงบางคนส่งมาหาผมเยอะมากให้ผมดูแลแล้วก็ให้ผมตรวจสอบให้ผมบอกเลยว่าผมไม่ได้รับตรวจสอบนะครับนะเราดูกันให้รู้นะครับนะเป็นยังไงนะครับนะก็ให้สังเกตดีๆนะครับนะวันนี้ก็ให้ดูนี่ผมก็จะซูมให้พี่เพื่อนๆดูว่าเป็นแบบนี้นะครับนะให้พี่เพื่อนสังเกตดีๆแล้วก็จะได้รู้นะครับนะว่าที่ผมทำตัวสอนติ๊กติ๊กติ๊กเนี่ยนี่คือลายน้ำของรูปถ่ายครึ่งองค์นะครับปีนี้นะของปี64แล้วกันนะครับนะก็ให้รู้นะครับนะให้รู้ว่าเป็นลายน้ำแบบนี้นะครับนะให้ดูสังเกตดีๆตารางลายน้ำเป็นยังไงนะครับจำให้แม่นจำให้ขึ้นตานะครับนะพี่เพื่อนจะไม่พลาดนะครับจะได้ไม่พลาด นะครับนะก็สิ่งที่ผมบอกไปอยากให้เป็นแนวทางและพี่เพื่อนได้รู้นะครับนะสองนี่ต่อนี้เลยพี่เพื่อนสังเกตตรงนี้ นะครับนะสังเกตตรงนี้คือตรงที่เป็นเส้นสีเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆท่านน่าจะคงรู้ดี นะครับนะหลายท่านที่ผมติ๊กสีแดงๆเนี่ยคือให้รู้ว่าตรงนี้นะครับที่พี่เพื่อนจะต้องดูชายจีวรหรือตรงที่ ของตะเข็บของ จีวรนะครับน่าจะเป็นเม็ดสีเม็ดดำเม็ดเขียวเม็ดได้ต่างๆนะที่อยู่ตามในเส้นนะครับน่าจะได้ดูง่ายๆนะครับนะสังเกตดีๆนะครับนะเราจะได้บรรยายเป็นอย่างที่รอบคอบแล้วให้เพื่อนๆเรียนรู้สำหรับสมาชิกมือเก่ามือใหม่นะครับจะได้รู้นะครับนะจะได้เป็นนะครับเราได้สิ่งที่พี่เพื่อนเช่ามาที่พี่เพื่อนจะได้รู้เลยว่าเฮ้ยอย่างนี้อย่างนี้แท้นะอย่างนี้เก๊นะเราได้ตัดตัวเองได้ตรงนี้ต่อก็คือเราที่ผมทำให้ดูเนี่ยคือเป็นรูปถ่ายที่สังเกตได้ง่ายเพราะว่าผมจะบอกจุดจ่ายตังค์บอกจุดที่ผมเช่าบอกจุดที่ผมซื้อบอกจุดที่ผมบูชาเลยนะครับนะผมจะให้พี่เพื่อนเรียนรู้ไปกับผมเลยแล้วก็ถ้าพี่เพื่อนดูปุ๊บเนี่ยผมเชื่อว่าพี่เพื่อนจะดูได้แล้วก็อาจจะเป็นด้วยตัวของพี่เพื่อนสมาชิก เก่าหรือใหม่หรือที่กำลังจะเข้ามานะครับจะได้เรียนรู้ได้เลยนะครับนะเราจะได้ไปพร้อมกันแล้วก็ พี่เพื่อนจะได้เป็นภูมิต้านทานได้นะครับนะจะได้ไม่ต้อง เอ้ยเข้ามาแล้วแท้หรือเก๊หรือแท้ยังไม่รู้อย่างนี้ถ้าผมซูมให้ขนาดนี้พี่เพื่อนน่าจะได้รู้แล้วว่าเฮ้ยรูปแบบนี้ถ่ายแท้อย่างนี้นะลายน้ำแบบนี้นะ จะได้รู้นะครับเห็นนะครับนี่เห็นนะครับผมก็จะให้ดูว่าสังเกตดูว่า เนี่ยคำว่าหลวงพ่อกวยนะครับนะหลวงพ่อกวยให้พี่เพื่อนสังเกตดีเราจะมีมุมของผมที่ผมจะดูว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยตัวอักษรปีนี้เป็นอย่างนี้นะตัวอักษรอย่างนี้เป็นอย่างนี้นะคือเราจะต้องสังเกตที่ดีแล้วเราจำให้แม่นนะครับนะเพราะตัวอักษรพวกนี้ผมเชื่อว่าออกจากโรงงานเดียวกันหมด ถ้าเป็นของเสริมเนี่ยหรือของเก๊เนี่ยอยู่จาก เป็นลายน้ำเนี่ยจะคนละลายน้ำกันเห็นนะครับนี่ผมจะทำติ๊กให้ดูเห็นนะครับนี่นะครับนี่ที่ผมให้ทำให้ดูจะเป็นคือคล้ายๆเส้นซ้อนนะครับนะให้สังเกตดีๆ พี่ๆเพื่อนจะได้ทราบรับทราบนะครับนะจะได้รับทราบกันว่าเฮ้ยแบบนี้นะเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยสังเกตดีๆนะครับเราจะได้ให้รู้นะครับนะสิ่งที่พี่เพื่อนได้เรียนรู้มาวันนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนเอาไปต่อยอดกันได้หรือทำหน้าที่ของตัวเองได้ผมเชื่อนะอย่างนั้นนะแล้วก็นี่ก็คือชุตินทโรให้พี่สังเกตตรงสระโอนะครับน่าจะมีเส้นซ้อนคล้ายๆสีฟ้าเส้นเล็กๆนะครับเนี่ยสังเกตดีๆนะครับนะผมเชื่อว่า 70 หรือ 80% ของหลวงพ่อนะครับเหรียญรุ่นไม่ว่าจะเป็นเหรียญหรือเป็นรุ่นหรือต่างๆนะทุกอย่างมันมีจุดจ่ายตังค์อยู่แล้วผมบอกให้เลยจุดจ่ายตังค์มันมีนะครับนะพี่ๆเพื่อนๆก็จะรู้ว่าเฮ้ยอย่างนี้นะ อย่างนี้นะคือเราจะได้รู้ว่ารูปถ่ายแบบนี้เราต้องดูยังไง เดี๋ยวผมจะทำให้เรื่อยๆนะครับนะรูปถ่ายปีนี้มีทั้งหมด6บานนะครับนะ6บานก็แต่ผมนี่คือบานแรกที่ผมทำ นะครับนะเดี๋ยวผมจะทำให้อีก5บานนะครับนะถ้าผมว่างหรือผมมีโอกาสที่ไม่ติดงานไปไหนผมอาจจะทำให้เร็วๆนี้แต่ตอนนี้ก็ทำรายการนี้ให้ก่อนนะครับนะจะได้รู้แล้วก็ไล่ไปทุกรูปนะครับนะจะได้เป็นแล้วก็จะได้เรียนรู้ได้สำหรับสมาชิกใหม่นะครับนะผมเชื่อว่าเป็นแนวทางได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ให้ผมด้วยนะครับนะให้เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับนะขอแค่พี่ๆเพื่อนๆเข้ามาชมเข้ามาดูการ ที่ผมทำนะครับนะผมเชื่อว่าเป็นภูมิต้านทานได้นะครับนะเห็นครับนี่ผมซูมให้ทุกอย่างเนื้อเลยให้วันนี้ให้พี่เพื่อนได้รับความรู้ไปเลยนะครับนะ ให้ดูอย่างนี้นะคือจุดจ่ายตังค์จุดจ่ายเงินคือเป็นยังไงนะครับนะพี่เพื่อนจะได้ เรียนรู้แล้วก็ศึกษานะครับนะผมเชื่อว่าไม่มีใครเก่งเท่ากับการเรียนรู้และศึกษาด้วยตัวเองผมเชื่ออย่างนั้นนะผมเชื่อว่าคนฝึกฝนทุกวันเนี่ยผมเชื่อว่าแม่น คนเราบางทีถ้าเราไม่ศึกษาแล้วเราคิดว่าเราแม่นแล้วบางครั้งผมบอกให้เลยงานเสริมงานเก๊เดี๋ยวนี้มันเนียนมากเห็นนะครับมันเนียนมากนี่ผมก็เลยซูมให้เห็นนะครับนะให้เห็นรอยน้ำให้พี่เพื่อนได้เห็นเลย ส่วนตัวผมเองก็ต้องศึกษาเหมือนกันพี่เพื่อนไม่ใช่ผมไม่ศึกษาผมก็ต้องเป็นแนวทางเหมือนกันผมก็ต้องดูตลอดเวลา 4-5 วัน 6-7 วันผมก็ต้องหยิบละรูปนี้รูปนี้รูปนี้มานั่งดูนะครับนะเพื่อให้เราจำให้ติดตาไว้เราจะได้รู้ว่าหยิบมาแล้วงานนี้งานเก๊งานนี้งานเสริมอย่างนี้งานแท้นะครับนะเราจะได้รู้นะครับนะผมก็แค่ฝากบอกพี่ๆเพื่อนๆนะครับนะเป็นกำลังใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมแค่นั้นพอนะครับนะให้คนละแชร์ก็ยังดีนะครับนะเป็นกำลังใจผมจะได้มีแรงและทำมาให้พี่เพื่อนๆต่อได้อีกนะครับนะหรือได้ไปต่อยอดนะครับนะผมให้ดูนะครับนี่จะเป็นเส้นซ้อนนะครับนะผมพูดไปด้วยคือเราก็บรรยายหลายๆอย่างไปนะครับนะเพื่อจะได้พี่ๆเพื่อนจะได้ไม่เครียดจะได้ฟังเพลินๆนะครับนะเราจะได้ดูแล้วเราก็ดูภาพไปผมก็จะติ๊กให้ดูว่าอย่างนี้นะเป็นลายน้ำแบบนี้นะครับนะเราจะได้รู้นะครับนะไม่ใช่ว่าจะจุดจ้องๆที่จะต้องเรียนรู้ทุกอย่างบางครั้งคนเราจำวันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้ก็จำได้เชื่อผมดิสิ่งที่ผมพูดวันนี้ เราให้จำวันนี้ก่อน คนชีวิตคนเราเนี่ยจะมีคล้ายๆ memory ในหัวอยู่แล้วตราบใดที่เรายังไม่เคยเห็นเราจะนึกไม่ออกแต่ถ้าวันไหนเราเห็นปุ๊บเนี่ยวันต่อไปเราจะนึกออกเลยเพราะเราเคยผ่านตา ตุ๊กตาเราเนี่ยเซลล์ที่เรารับรู้มาเนี่ยปุ๊บเนี่ยมันจะมีเซลล์อยู่เซลล์หนึ่งที่ทำให้เรารู้ว่าลายน้ำแบบนี้แบบนี้นะลายน้ำแบบนี้เป็นแบบนี้นะแล้วเราก็มาพิจารณาดูว่า ความจริงของแท้จริงของการที่เราจะต้องดูคืออะไรนะครับนะไม่มีใครเก่งหรอกพี่เชื่อผมดิส่วนตัวผมเองผมก็ไม่ได้เป็นผู้พิเศษมาจากไหนแต่ผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมเช่ามาคือแท้จากวัดหรือแท้จากมาตรฐานสากลวงการพระเครื่องแล้วกันนะครับนะเพราะผมเล่นผ่านมาตรฐานนะครับนะเพื่อให้ทุกคนได้รู้นะครับนะเพราะว่าผมก็ตัวผมเองผมเล่นมาตรฐานอยู่แล้วคือเราต้องการรับรองว่าสินค้าที่ออกจากผมไปหรือวัตถุมงคลนะครับนะผมรับประกันแท้ตลอดชีพหรือมาตรฐานสากลวงการพระเครื่องนะครับนะผมบอกให้เลยว่าผมรับประกันจนฝ่าพี่จะเลิกเล่นนะครับนะเจ้ากับผมแล้ววันหนึ่งเบื่อนะครับนะผมให้ดูอะไรนี่ครับลายน้ำขาวๆที่พี่จำลายน้ำไม่ดีลายน้ำวันเนี้ยจะให้พี่วันหน้าผมจะบอกเลยว่ามีอนาคตวันหน้าแน่นะครับนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับนะชอบใจอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยแล้วกันให้ผมกำลังใจให้ผม จะได้ทำคลิปมาให้พี่เพื่อนๆต่อนะครับนะก็พี่ๆท่านใดที่กดติดตามแล้วกดไลค์แล้วก็ขอขอบคุณมากนะครับนะขอบารมีหลวงพ่อให้ทุกคนจงมีความสุขเจริญคิดสิ่งใดก็ขอสมปรารถนาแล้วกันนะครับนะขอบารมีหลวงพ่อนะครับนะก็ เราเป็นศิษย์มีครูด้วยกันนะครับนะก็ให้ดูภาพไปเรื่อยๆประกอบการให้รีเลย์รันไปเรื่อยๆนะครับนะแล้วพี่เพื่อนได้ดูนะครับแล้วก็ซูมดูของตัวเองฝึกฝนให้มาก มีของตัวเองให้ดูไว้ให้จำไว้แล้วให้นึกไว้หยิบขึ้นมาเราต้องดูตรงไหนอยู่ตรงไหนแล้วทำยังไงเราจะได้รู้นะครับนะเราจะได้เป็นนะครับนะแต่ผมจะมาด้านหลังนะครับนะนี่ด้านหน้าเรียบร้อยนะครับเราจะไปด้านหลังละนี่คือด้านหลังให้พี่เพื่อนสังเกตดีๆของตัวตรานะครับนะของลูกศรนะครับนะเป็นแบบนี้นะครับจะเป็นโทนใหญ่นิดนึงนะครับนะผมก็บอกว่าส่วนตัวผมมองว่าต้องคมต้องใหญ่นะแต่ถามว่าเกิดจากการปั๊มจะมีเบี้ยวมีไหมผมว่ามีของทุกอย่างที่มันปั๊มมาพี่ผมเชื่อว่ามันมีอยู่แล้ว แต่วันนี้เราก็ดูเป็นคร่าวๆนะครับนะผมเชื่อว่าหลายๆอย่างเราก็ต้องดูด้วยภาพแล้วก็หลายๆอย่างที่เราจะต้องรู้ไม่ใช่ว่าจะต้องตัดสินใจว่าเอ้ยอย่างนี้แท้อย่างนี้เก๊อย่างเดียวคือเก๊อย่างเดียวมันไม่ใช่คือเราต้องมองด้วยหลายอย่างแล้วผมก็จะซูมให้พี่เพื่อนๆไปเรื่อยๆนะครับนะจะได้รู้ จะได้จำแล้วก็ ติดตานะครับนะเราจะได้ไปได้กันได้นะครับนะผมเชื่อว่าหลายๆท่านได้ศึกษาแล้วที่ฐานและท่านก็ฝึกฝนแล้วผมเชื่อว่ามันจะเป็นภูมิต้านทานให้สำหรับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเอง ไม่มีใครช่วยเราได้สำหรับเราวันที่เราจ่ายตังค์ให้เขา คำว่ารับประกันเนี่ย ผมเชื่อว่าหลายๆท่านจาบัน อาจจะมีบางคนก็ไม่มีนะครับนะแต่ผมเชื่อว่าถ้าพี่เป็น แล้วพี่ดูออกเนี่ยผมเชื่อว่าพี่มีภูมิต้านทานแล้ว พี่จะไม่โดนเงินในกระเป๋าพี่เนี่ยพี่รู้อยู่แล้วว่าบานเนี่ยแท้แก้เทปุ๊บเนี่ยพี่ก็จะไม่ฟักเลยถ้าแท้พี่ก็จะฟัก ผมเชื่ออย่างนั้นนะในมุมมองของผมนะก็สังเกตดีๆนะครับนะก็ให้ดู ตำหนิ หลายๆอย่างนะครับนะจะได้เรียนรู้กันนะครับนะเราจะได้เป็นไปด้วยกันนะครับนะ ตัวผมเองผมก็อยากจะให้เป็นแนวทางนะครับนะเพื่อเผยแพร่บารมีหลวงพ่อนะครับนะเพราะทุกรุ่น ทุกพิมพ์เลยตอนนี้มีของเก๊เยอะมาก นะครับนะรูปถ่ายหลวงพ่อนี่เยอะมากจริงผมก็อยากให้เป็นแนวทางสำหรับคนที่ เข้ามาเริ่มศึกษาอยู่นะครับนะและอยากให้เป็นนะครับนะแล้วเราจะได้ไปด้วยกันนะครับนะผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมทำวันนี้หลายๆคนได้ข้อคิดได้ความคิดได้แล้วก็ไปปรับแบบตัวเองนะครับนะก็เป็นรูปถ่ายที่มีความร้อนแรงที่สุดแล้วนะที่ผมสังเกตนะเป็นทุกปีรูปหลวงพ่อยังไม่แรงเท่านี้เลยนะผมเชื่ออย่างนั้นนะผมเชื่อว่าวัดฟาบารมีหลวงพ่อท่านดีนะครับนะก็สิ่งที่ผมพูดใจวันนี้นะครับนะนาสีวังพรมมามะอาอุนะครับนะขอบารมีหลวงพ่อให้ทุกคนจงมีแต่ความสุขเจริญคิดสิ่งใดก็สมปรารถนานะครับนะณสีวังนะครับนะก็เป็นคำภาษาของหลวงพ่อที่ทุกคนรู้จักกันดีนะครับนะก็สิ่งใดที่ผมพูดไปนะครับวจีกรรมมโนกรรมกรรมทั้งหลายนะครับนะอโหสิกรรมให้น้องคนนี้ด้วยนะครับนะบางทีพูดจาล่วงแล้วทุกอย่างไปก็ไม่รู้เท่าไม่ถูกการนะครับนะก็อยากให้พี่ๆเพื่อนก็ให้อโหสิกรรมให้น้องคนนี้ด้วยนะครับนะก็ก่อนที่จะท้ายสุดนะครับนะนี่พี่เพื่อนสังเกตตรงนี้ ผมจะบอกให้เลยเดี๋ยวผมจะทำลูกศรไว้ให้ เนี่ยตรงเนี้ยผมจะสังเกตว่าจะมีอยู่ที่หนึ่งที่เราต้องดู จะมีเส้นอยู่เส้นหนึ่งที่อยู่ข้างบนหรือ2เส้นที่ผมสังเกตนะครับนะผมจะทำเครื่องหมายให้ดูนี่นะครับนี่ตรงนี้เลย เนี่ยให้พี่สังเกตดีๆเห็นไหมครับเนี่ยตรงเนี้ยจะมีเส้นอยู่เส้นหนึ่งหรือ2เส้นที่ผมสังเกตนะครับต้องมี นะครับนะให้พี่สังเกตได้เลยนะครับก็วันนี้ก็ใกล้จะจบแล้วนะครับก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้น้องคนนี้หน่อยผมจะได้ตั้งใจทำงานนะครับนะก็วันนี้ก็ขอบารมีหลวงพ่อนะครับนะเดี๋ยวผมใบหน้าอาจจะทำเป็นใบ นั่งกระดาน3แผ่นหรือเปล่าผมยังไม่แน่ใจหรือตะวันนะครับนะหรือเต็มยันคู่นะครับนะเดี๋ยวเราผมให้คำตอบอีกทีนะครับนะก็ทำไปเรื่อยนะครับนะเพื่อจะครบไปเรื่อย6ใบนะครับนะให้สำหรับสมาชิกที่เข้ามากดติดตามจะได้มีช่องทางที่ดีๆแล้วก็ได้ดูนะครับว่าจะต้องดูแบบไหนแท้เก๊ยังไงเราจะได้ดูนะครับนะผมก็เป็นเขาเรียกว่าด่านหน้าแล้วกันนะครับนะให้สำหรับพี่ๆเพื่อนๆนะครับนะจะได้ไม่โดนกันนะครับนะเราจะได้ศึกษาแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับนะก็บรรภาพบรรยายไปเรื่อยๆนะครับนะสิ่งที่ผมพูดไปก็อะไรที่มันล่วงแล้วเริ่มคำพูดมากไปก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับนะก็อยากให้ทุกคนเป็นอยากให้ทุกคนรู้อยากให้ทุกคนก้าวได้อยากให้ทุกคนเลี้ยงประกอบการอาชีพตัวเองได้นะครับนะผมก็ทำด้วยความสามารถของผมที่ผมรู้นะครับนะสิ่งที่พูดไปก็คือสิ่งที่จริงนะครับนะก็อยากให้ทุกคนรับรู้แล้วกันนะครับนะก็เนี่ยผมก็ทำไปเรื่อยพี่ที่ผมไม่อยากให้ภาพมันวิ่งเร็วหรืออะไรนะครับนะผมให้ซูมไปทีละหน่อยนะครับนะพี่ๆเพื่อนจะได้เป็นนะครับน่าจะได้เรียนรู้ได้ นะครับนะไม่มีใครเก่งเท่ากับตัวเราเองแล้ว ผมบอกให้เลยถ้าเราเรียนรู้และฝึกฝนนะครับนะท้ายสุดนี้ก็ ฝากไปด้วยนะครับนะฝากกดติดตามช่อง YouTube ผม หรือแฟนเพจผมรองบารมี FC นะครับนะรองบารมีปู่ทิมนะครับนะ FC ด้วยนะครับนะก็ฝากไปด้วยนะครับนะวันนี้ผมรองบารมีปู่ทิมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ EP แรกก็คือรูปถ่ายครึ่งองค์นะครับนะรุ่นรวมใจศิษย์นะครับนะปี 2564 ขอบคุณครับพี่ๆ